ชาวราศีสิงห์นะฮะกับดวงการเงินนะฮะโชคลาภวาสนา ในช่วงเดือน กุมภานะฮะเรารู้ดวงไวๆนิดนึงนะฮะเริ่มต้นครับเรื่องของ เงินพิเศษนะฮะมีเงินฟุกๆนะฮะเออนี่น่าสนใจหน่อยมีดาวเกี่ยวข้องกับเงินทองฮะดาวโชคลาภโคจรเล็งมีโอกาสได้เงินฟลุกๆแล้วก็มีโอกาสได้เงินพิเศษมีโอกาสที่จะ คุยเจรจาต่อรองเด่นนะครับเพื่อนๆรู้ไหมว่าดาวการเงินของเราคือดาวพุธคือปากวาจาการพูดคุยการยื่นเอกสารการทำเรื่องหนังสือสัญญานะฮะหรือจะเป็นการกู้ยืมอะไรก็ตามนะครับดาวมันเด่นในมุมที่ ส่งผลบวกกับเรานะฮะดาวพุธเงินทองและโชคลาภโคจรเล็งอ่าโอเคมันเสริมเรื่องของการพูดคุยและมีน้ำหนักในการคุย ดาวพุธเจอกับดาวอาทิตย์นะฮะมันเป็นคู่ดาวเกี่ยวกับไหวพริบไอเดียต่างๆเด่นแปลว่าช่วงนี้ถ้ามีปัญหาเรื่องของเงินทอง จะเคลียร์ได้แก้ได้ไว ดาวพุธโคจรเจอดาวพระเสาร์เรียกว่าดาวคู่สมพลนะฮะมี power ในการพูดคุยแล้วก็ในการแก้ปัญหาเรื่องของเงินทองนะครับในเรื่องที่เราต้องการนะฮะแปลว่ามันมีจังหวะดาวที่มันเด่นเรื่องของเงินทองการแก้ปัญหา การเจรจาการติดต่อการต่อรองการซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยน การทำงานเชิงรุกต่างๆนะครับประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีครับ จังหวะดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของเงินทองเด่นอย่างหนึ่งครับเพื่อนๆครับ สมมติว่า เรากำลังลุ้นเรื่องเงินในส่วนใดก็ตามนะครับมันจะมีเงินในส่วนนั้นเข้ามาไม่ใช่ว่า ลุ้นและนั่งเฉยๆนะคือบางทีเราพยายามกำลังจะคุย เจรจากับเพื่อนกับแฟนกับคนใกล้ตัวหรือกับผู้ใหญ่นะฮะบางทีกับคู่ค้าคู่เจรจาเรื่องเงินทองหรือต่อรองผลประโยชน์นะฮะ ก็มีดวงสำเร็จนะครับนี่จังหวะดาวมันเด่น มันต้องพยายามอะไรบางอย่างในสิ่งที่เราต้องการและจะสำเร็จนะครับจังหวะดาวดีเรื่องของการแก้ปัญหาด้วยนะเผื่อว่าเพื่อนๆ กำลังมีปัญหาเรื่องอะไรต้องเคลียร์ต้องแก้ ต้องรีบจัดการนะโอเคก็มีเกณฑ์สำเร็จนะครับจังหวะดาวมันเด่นในมุมของเงินที่มาจาก ความสามารถพิเศษของเรานะฮะหรือเงินมาจากวาจาเงินมาจากการยื่นเอกสารที่ผมมองว่าท่านเพื่อนจำเป็นต้องทำเรื่องกู้นะครับ ทำเรื่องกู้ยืมนะฮะ มันมีโอกาสสำเร็จสูงนะ แล้วก็เป็นช่วงที่ดาวพระเกตนะฮะโคจรอยู่ในตำแหน่ง เงินทองนะฮะ เอาเรื่องกันนะมันเป็นเงินหมุนนะฮะพระเกตไปอยู่ที่ไหนเนี่ย มันจะสร้างกิจกรรมเพิ่มในสิ่งนั้นแบบเป็นพิเศษ เงินหมุนแรงขึ้นนะครับ ชาวราศีสิงห์ครับหมุนแรงคือมีเงินเข้า มากกว่าเดิมนะฮะแต่รายจ่ายต่างๆมันก็เข้ามามากกว่าเดิมกันนะฮะแปลว่าไม่ใช่แบบเงิน เข้ามากออกน้อยอันนี้ดีนะฮะหรือเงินเข้าน้อยออกมากอันนี้ไม่ไหวนะแต่อันเนี้ยเงินเข้ามากออกมากนะครับ อันนี้ก็กลายเป็นแบบเส้นปิ่มๆนะฮะในจังหวะ เหมือนกับเงินเข้าหมื่นนึง รายจ่าย เก้าพัน กว่านะเห็นไหมมันก็เลยปิ่มๆนะฮะดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะว่ารายรับรายจ่ายมันมันใกล้เคียงกัน เรารู้แบบนี้นะครับเราก็ต้องคอยมาสังเกตดีๆว่า อะไรที่เป็นรายจ่ายที่แบบเราไม่ค่อยยังไม่อยากจะ ยังไม่อยากจ่ายแต่ถ้ามันเป็นหนี้สินก็จ่ายนะ ถ้าอะไรที่แบบ จำเป็นก็ซื้อแต่อะไรที่ไม่จำเป็นนะฮะเพื่อนๆครับ ระวังหักห้ามใจตัวเองดีๆนะฮะเพราะมันจะมีเหตุให้หมุนได้ซื้อครับในช่วงนี้เยอะเป็นพิเศษนะฮะชวดาวเกี่ยวกับเรื่องวาจาเด่นถือว่าเพื่อนๆตั้งใจนะฮะเรื่องวาจานะจะพูดจะคุยจะเคลียร์จะจัดการอะไรสำคัญสำคัญเออได้หมดนะฮะช่วงนี้วาจาเด่นพูดคุยแล้วคนเชื่อถือเชื่อฟัง หรือทำกิจกรรมอะไรก็ตามแล้วคนพอจะนับถือนะฮะศรัทธา พอจะเชื่อในวาจาของเรานะฮะทำเอกสารสัญญาต่างๆเกี่ยวกับผลประโยชน์สำเร็จนะฮะ หรือว่าแม้แต่ ช่วงนี้ มันมีรายจ่ายสำคัญอะไรบ้างผมต้องบอกก่อนเพราะว่า ถ้าเรารู้จังหวะที่เงินมันจะไหลออก ในส่วนนั้นเราก็หาวิธีอุดรอยรั่วหรือหาวิธีป้องกันเท่าที่ทำได้นะฮะมันก็จะช่วย ลดรายจ่ายได้ ดังนั้นถ้ารายรับเข้ามาเท่านี้รายจ่ายมันพอกันมันก็มันจะไม่ค่อยเหลือถ้ารายจ่ายถ้ารายรับสูงขนาดนี้ รายจ่ายเรากดลงมาได้เงินเราเหลือถูกไหมฮะฉะนั้นจังหวะนี้นะครับ หนึ่งรายจ่ายดาวศุกร์นะฮะโคจรอยู่ในตำแหน่งมรณะ ดาวศุกร์กับดาวราหูนะฮะ ระวังค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทางนะฮะดาวศุกร์เจ้าเรือนสาชะโคจรมรณะนะครับสองรายจ่ายเกี่ยวกับการ เรียกว่ารถเสียนะค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับรถค่าใช้จ่ายจุกจิกเกี่ยวกับการเข้าสังคมนะฮะมีคนกู้ยืมนะเห็นไหมอันนี้ก็ต้องระวังหน่อยนะ แล้วก็รายจ่ายปุบปับฉับพลันรายจ่ายที่คาดไม่ถึงเข้ามาเนี่ยผมยังดูนะว่า ก็เผลอนะฮะระวังเรื่องของรถแล้วก็การนัดหมายหรือคนกู้ยืมนะฮะอันนี้ต้องระวังนะครับ แล้วก็ประการต่อมา ดาวศุกร์ยังเป็นเรื่องของ การงานนะฮะ ค่าใช้จ่ายการงานเอาเรื่องเหมือนกันนะก็เรียกว่าเยอะเหมือนกันนะฮะนั้นต้องระวังเรื่องของค่าใช้จ่าย เกี่ยวกับงานนะครับมันมีรายจ่าย บางทีค่า ของใช้ในที่ทำงานอุปกรณ์การทำงานเสียพังหรือถ้าใครค้าขายโอเคเราต้อง เติมซื้อของมาลงทุนนะจะเป็นช่วงที่ต้องลงทุนพอดีอะไรก็ตามนะฮะหรือรายจ่ายจาก ลูกน้องบริวารนะฮะมันเป็นรายจ่ายที่ทุกมิติเลยนะที่เกี่ยวกับงานฮะเพราะเพื่อนๆแต่ละท่านก็ทำงานแตกต่างกันถูกไหมฮะบางคนทำงานเกษตรกรรมโอ้ช่วงนี้ อุปกรณ์การทำงานมันเสียพอดีนะครับหรือว่าต้องซื้อของอะไรมาอำนวยความสะดวก อะไรก็ตามเป็นรายจ่ายเกี่ยวข้องกับงานหรือคนที่ที่ทำงานนะฮะเออแล้วก็แล้วก็เรื่องของการเดินทางนะฮะการนัดหมาย เรื่องของยานพาหนะนะครับ ที่มันเสียที่มันรวนที่มันมีปัญหานะฮะผมว่าเพื่อนๆน่าจะพอมองออกว่าอะไรบ้างที่พอจะเคลียร์และแก้ได้นะฮะแล้วก็ประการต่อมาครับมุมดาวเกี่ยวกับเรื่องของคนนะช่วงนี้ระวังคนมาเอาเปรียบนะฮะหรือหาเสียดหาเลยอะไรพวกนี้นะฮะหรือหาวิธีเอาเปรียบหาผลประโยชน์จากเรานะฮะดูดีๆนิดนึงนะครับ แล้วก็จะมีงานเลี้ยงนะฮะ ค่าใช้จ่ายงานสังคมนะฮะเพราะว่า ดาว สังคมโคจรอยู่ตำแหน่งมรณะนะครับมันก็มีเรื่องของค่าใช้จ่ายงานสังคมนะก็เข้ามาด้วยนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับไม่ต้องกลัวผมก็ดูว่า มันก็หมุนได้นะฮะมันเป็นเงินหมุนแหละถ้าเรารู้อะไรที่ควรใช้หรืออะไรที่ควรเก็บหรืออะไรจะหารายได้พิเศษจริงๆมันมีดวงรายได้พิเศษเข้ามานะฮะ เป็นการลงทุนกันแหละ คนนึกถึงแต่โชคฟุกๆนะฮะจริงๆก็มีโอกาสนะ แล้วก็ถ้าช่วงนี้วาจาเด่น มีอะไรจะคุยจะกู้จะยืม จะผัดผ่อนผ่อนผันหรือจะทวงนะฮะเออมันก็มีสัญญาณดีนะฮะหรือบางทีจะคุยกับคนใกล้ตัว แบบให้ช่วย support เรื่องเงินบางส่วนหน่อยสิค่าใช้จ่ายบางอย่าง พอช่วยได้ไหมอะไรเงี้ยเออมันพอได้อยู่นะฮะก็คือมันเป็นช่วงที่ดาวคนใกล้ตัว พอจะช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหาให้กับเราให้กับเราได้นะฮะแล้วก็ ระยะนี้ ดาวการเงินของเรานะฮะอย่างที่บอกว่า ข้าวของเครื่องใช้นะครับมันจะไม่ใช่แค่ยานพาหนะเองนะฮะบางที ของใช้ในบ้านนะฮะเสียหายพังแตกหักร้าวนะครับช่วงนี้หรือซ่อมบ้านอะไรเกี่ยวข้องกับบ้านและของใช้ในบ้านนะฮะหรือคนในบ้านนะฮะนี่แหละโอ้โหน้ำหนักในการใช้ส่วนของบ้านครอบครัวหรืออุปกรณ์ข้อของเครื่องใช้เยอะมากนะครับฉะนั้นตัวเนี้ยคือตัวที่ อุดรอยรั่วหรือหาวิธีที่ save ตัวนี้ได้ก็จะปลอดภัยนะฮะ ข้ออีกข้อนึงฮะที่ต้องระวังคือระวังป่วยไข้ไม่สบายนะฮะช่วงนี้มีดวงป่วยไข้ไม่สบายนะครับ save save ร่างกายนะฮะแต่ผมก็ดูว่าป่วยไข้ไม่สบายนี่มันก็อาจจะ ไม่ใช่จะเป็นตัวเลขหรือว่าเรื่องของเงินทองให้ชัดเจนนักแต่ว่ามันอาจจะเป็นเรื่องของงานทำได้ไปเต็มที่นะฮะมันก็ทำให้ขาดรายได้ไปนะฮะฉะนั้นดูแลร่างกายดีๆนะ ใช่เราต้องใช้ร่างกายนี่เยอะนะฮะฉะนั้นนี่คือเรื่องราวนะฮะดวงการเงินโดยรวมผมมองว่ามันเป็นเรื่องดีนะแต่ผมมาโฟกัสเรื่องรายจ่ายอะไรบ้างที่เพื่อนๆจะ save ได้ เงินจะเหลือเพราะว่าเงินมันเข้าเนี่ยเข้ามาแน่ๆอยู่แล้วนะฮะแล้วก็มามากกว่าปกติด้วย แต่อุดรอยรั่วได้เงินถึงจะเหลือผมเลยวันนี้ โฟกัสเรื่องเงินในจุดที่อุดรอยรั่วนะโอเคครับขอให้โชคดีครับรอดปลอดภัยแน่นอนครับเป็นกำลังใจให้ครับสวัสดีครับ